สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม KaZaku_ch นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม The Jeep นะครับ เป็นเกมขับรถนะ แบบ เป็นเกมขับรถสุดเพลียนะครับ เราขับรถไหนได้บ้าง หรือเราต้องเลือก หรือว่าเขาให้ฟรีอ๋อ อันนี้เขาจะเขียนว่า Game Pass Jeep นะครับ เขาจะเขียนโดยเฉพาะเลย อันนี้เป็นฟรีจิ๊ป ผมชอบสีเหลืองนะ สีมันดูไอ้นี่ไปไหน สีมันดูไม่สวย เขาบอกว่ากด X ครับเพื่อฟลิป อะไรวะเนี่ย อยู่ดีๆ รถก็ ว้าว อยู่ดีๆนะครับ รถก็ไอ้นี่เลย พุ่งไปไหนก็ไม่รู้ ไปครับ เฮ้ย เสียงสุดแอบแบก เสียงมันแบบแหวะแหวะแหวะรอบที่5 ล้าน ถ้าเสียงผมแปลกๆไปก็ไม่ต้องสงสัยเพราะผมเป็นหวัด ทำไมรถมันค่อนข้างที่จะไปทางซ้าย กด X กด X ผมพยายามที่จะกด X ให้มันถอยหลัง มันก็เลยไม่ยอมถอยหลังให้ผม ว้าว รถสุดแอปแปก เราลองมากี่สีแล้ววะทุกคน ลองสีเหลืองบ้างดิ มันจะไปทางซ้ายตลอดเลยอะเสียงเพลงไม่รู้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ปิดไปก่อน มันไม่มีเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะทุกคนอย่าลืมไปเข้ากลุ่ม Sunny Studio กลุ่มของผมด้วย เข้าแล้วคุณจะโชคดีมีชัย แบบไอ้รถบ้าๆนี้ คุณอย่าลืมเข้ากลุ่มผมด้วยนะ ว้าว รถสุดแอปแบก จะโคตรทรมาน เฮ้ย แล้วเหมือนมันจะกวนผมอะมันจะไปทางซ้ายแปลว่าเราต้องไปทางขวาสุด ผมลืมบอกนี่คือชุดนอนสุดเพียงผมเอง ว้าว ชุดนอนสุดเพลียของผมเอง ว้าว ผมเพิ่งไปซื้อมา ชุดสีเหลืองกับกางเกงสีเหลืองที่เป็นโลโก้ไนกี้ เป็นร้านทุกอย่าง เป็นร้านขายของทุกอย่าง อย่าลืมไปซื้อกันได้ที่ร้านไนกี้นะครับ เขาไม่ได้จ่ายผมนี่หว่า ว้าว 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 เกมสุดน่าเบื่อ ว้าว รถผมคว่ำ เมื่อไหร่ผมจะรอดในการขับ แบบทดสอบสุดเพลีย โคตรยากเลยทุกคน ว้าว เป็นหนึ่งเดี๋ยวผมมา ผมได้กลับมาแล้ว เมื่อกี้ไป ใช่มันเด็ก เกมขับรถสุดเพลีย แล้วเมื่อไหร่ผมจะผ่านวะ หรือมันเป็นไอ้นี่หรือเปล่า มันจะมีเทคนิคสูตรโกงสุดแอปเป็กป่ะ มันจับสองตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็น มันน่าจะมี ว้าว โดนย่าไม่ได้เลยทุกคน โดนแล้วตกเลยเหมือนเขาเรียกว่าเป็นอะไรอะ เป็นตัวหลอกเรา วิลิกุดไปเลย รถสีชมพูเราลองไปยังอะ มันอาจจะเป็นโชคดีก็ได้ ประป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 ะ โชคร้ายสุดๆไปเลย แพน ไม่รู้ทุกคนจะได้ยินผมหรือเปล่า แต่ผมจะลดเสียงให้แล้วกัน เพราะเสียงมันโคตรน่ารำคาญ ว้า เฮ้ย ล้อหลุด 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 ว้า ล้อหลุด ยังไงวะ อ้าว แล้วรถสีน้ำเงินไม่สปอน อ๋อ สปอนแล้ว ไป รถสีแดง หรือเขาให้เรากด X ตลอดเวลา กด X คืออะไรอ่ะ เหมือนเขาเรียกว่าเป็นการยกหน้ารถขึ้นเหรอ เวลาใกล้ถึงเรากด X เหรอ นี่เหรอ ผมไม่เห็นว่ามันจะช่วยอะไรเราเลยอะ ขับขึ้นไปไม่ได้ด้วย ตกลาวาตาย ทำไมรถมันเพลียขนาดนี้วะทุกคน เมื่อไรผมจะผ่านวะเนี่ย เอ้ย เพลียสุดๆไปเลยกับเกมนี้ ผมจะโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ ศูนย์ ควบคุมยานยนต์ ให้เขามาแจ้งจับ เขาไม่รับสายผมอะทุกคน ศูนย์ควบคุมยานยนต์ไม่ยอมรับสายผม อยาก ปะ เราลองรถสีเหลืองอันโชคดีมีชัย สีสุดเน่าเลยอะ สีเน่ามาก พื้นมันเอียงเหรอ พื้นมันค่อนข้างที่จะเอียงหรือเปล่า ผมยังไม่เห็นแนวโน้มที่พื้นมันจะเอียงเลย แล้วตายนี่นะ ว้าว สุดยอดไปเลย งั้นเราไปเจอตอนที่ผ่านเลยแล้วกัน เอ้ยผ่านแล้วทุกคนผ่านแล้ว อย่าตกนะ อย่าตกนะ ว้าว ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว เราสาย มันเป็นไปได้ไง เฮ้ย ผิดทาง รู้สึกสีชมพูที่ผมบอกว่ามันจะโชคร้าย มันดันโชคดีเลย เกมนี้ภาพค่อนข้างที่จะสวยนะครับทุกคน What the fuck เกมขับรถสุดเพลีย เพลียสุดๆไปเลย แล้วก็มาค้างกลางคัน ถ้าใครนะครับที่สนใจอยากมาเล่นเกมนี้ ไม่รู้ว่าเป็นเกมของเจ้าหมอนี่หรือเปล่า ถ้าใครสนใจอยากมาเล่นเกมนี้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ลงไปครับ ให้ทุกคนไปกดไปลองเล่นกันเองนะครับ ถ้าใครผ่านก็ มาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใครไม่ชอบกด dislike นะครับ ก็อยากให้ทำ map อะไรหรืออยากให้เล่นเกมอะไรนะครับ เอ๊ะ อยากให้ทำ map อะไรดิ ถ้าใครอยากให้มาเล่น map อะไร มาเล่นดิไม่ใช่มาทำ ถ้าใครอยากให้มาเล่น map อะไรนะครับ ก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วครับ ที่ผมจะกราบลา ทุกๆคนนะครับ ก็ สวัสดีทุกคนนะครับ บ๊ายบาย